สวัสดีครับทุกท่านครับกับผมนายวิรัตจำปานิน หรือชาวบ้านเรียกกันว่า ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนครับ คำว่าเกษตรครัวเรือนนั้น เป็นแรงบันดาลใจนะครับตั้งแต่ช่วงที่ลุงอ๊อดไปรณรงค์ให้ชาวบ้านทำสวนครัวรั้วกินได้เมื่อ8ปีที่แล้วนะครับ ในจำนวน720หลังคาเรือนของหมู่บ้านที่ลุงอ๊อดอยู่นี่นะครับก็ได้สำรวจและคัดเลือกผู้ที่จะมารับรางวัลแม่พอเพียงในเมื่อ8ปีที่แล้ว ก็ได้มาทั้งหมด50ครัวเรือนครับ ในช่วงที่เป็นรณรงค์นั้นทำให้พบปัญหามากมายเกี่ยวกับเรื่องของการทำสวนครัวรั้วกินได้ เอาไว้อธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราอธิบายในช่วงว่าคำว่าเกษตรครัวเรือนนะครับ ก็คือว่าเฉพาะหมู่บ้านที่ลุงอ๊อดอยู่นี่ก็700กว่าหลังคาเรือน ตำบลกี่หลังคาเรือนอำเภอกี่หลังคาเรือนนะครับและจังหวัดมีกี่หลังคาเรือนและทั้งประเทศมีกี่หลังคาเรือน จำนวนผู้ที่อยู่บ้านเป็นหลังคาเรือนมีมากที่สุด ในโลกก็ว่าได้เพราะฉะนั้นคำว่าเกษตรครัวเรือนคือผู้ที่อยู่บ้านหรือสิ่งที่อยู่รอบๆบ้าน นะครับเราจะไม่เน้นไปทางมีที่เป็น10ไร่100ไร่เป็นไร่หรือมากมายทำเป็นธุรกิจ เราพูดถึงเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องสวนครัวรั้วกินได้ที่มีการรณรงค์กันเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วยังจำได้กันนะครับ คุณประโยชน์ที่ได้จากการทำสวนครัวรั้วกินได้ก็คือ อาหารที่บริโภคนั้นปลอดภัย ไม่ปนเปื้อนสารเคมีหรือสารพิษเพราะเราปลูกเอง 2. ประหยัดแน่นอนนะครับปลูกเองทานเองก็ต้องประหยัดอยู่แล้วเหมือนเป็นตู้เย็นเคลื่อนที่ อยากจะทานขาเมื่อไหร่อยากจะตัดตะไคร้หรือกะเพราโหระพาแมงลักบ้านเรามีตัดแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ข้อที่3ก็คือความสะดวก อยากบริโภคเมื่อไหร่ก็ไปเก็บมาทานได้ ข้อที่4ความสุข นัตติสันติปรังสุขขัง ความสงบเป็นสุขอย่างยิ่ง สงบ ของลุงอ๊อดในที่นี้คืออยู่บ้านอย่างไม่มีหนี้มีสิน อยู่บ้านอย่างมีความสุขกับการมีสมาธิในการที่เราจะปลูกต้นไม้ทำสวนครัวทำนู่นทำนี่โดยยึดหลัก สิ่งแวดล้อมยึดหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรอบๆบ้าน รอบๆบ้านเรามีอะไรเราก็ใช้สิ่งที่เรามีแต่ทีนี้ ความรู้นี่เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะชี้แนะแนวทางให้เราเนี่ย ได้มีโอกาสได้ทำสวนครัวโลกกินได้อย่างถูกต้องอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเรามีต้นแบบคือพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะเป็นต้นแบบ ในการทำ ที่ว่า สวนครัวรั้วกินได้พ่อหลวงเราชอบปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะเป็นต้นแบบเป็นการจุดประกาย นะครับและสำหรับต้นไม้ต้นแรกที่ลุงอ๊อดปลูกที่บ้านหลังนี้นะครับคือต้นมะเฟือง จากต้นมะเฟืองต้นแรก ปัจจุบันนี้มีต้นไม้นับไม่ถ้วนแล้วครับมีต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับ ครับลุงอ๊อดมีโอกาสได้สนทนากับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านมีคำถามลุงอ๊อดว่า ลุงอ๊อดครับ มีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีอายุยืนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขอยู่ตามบ้านเรือน ผมก็ตอบท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยไปว่า เราใช้หลัก ให้ความรู้กับผู้สูงอายุ ที่อยู่บ้านในการที่อยาก ใช้หลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาทำความสุขในเรื่องของเขาเรียกว่าเกษตรครัวเรือนแล้วก็อธิบายให้ท่านฟัง พอท่านฟังจบท่านก็ลุกขึ้นมาขอถ่ายรูปและขอกอดลุงอ๊อด เรื่องราวเหล่านี้ที่อธิบายท่านเป็นอย่างไรก็จะพยายามถ่ายทอดให้กับทุกๆท่าน ได้มีโอกาสทราบ เมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะมีผู้สูงอายุหลายท่านได้โทรมาหาลุงอ๊อดล่าสุดโทรมาจาก อะไรนะที่ลงไปส่งจุลินทรีย์จาปวก เจริญนคร ท่านบอกว่าลูกเปิดให้ดู YouTube ของลุงอ๊อด พอดู YouTube ของลุงอ๊อดปั๊บเกิดแรงบันดาลใจ ก็เลยโทรมาเลยโทรศัพท์มาหาลุงอ๊อดลุงอ๊อดก็เลยจัดส่งจุลินทรีย์จาวปลวกไปแล้วก็ได้อธิบายให้ฟังเพราะนั้นจึงมีความรู้สึกอยากจะบอกทุกท่านว่า ถ้าท่านมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ดีอยู่เหงาๆที่บ้าน รู้ไหมครับท่านเหล่านั้นมีคุณค่ามาก เอา YouTube ไม่ต้องจำเป็นของลุงอ๊อดเสมอไปหรอกครับ ของใครก็ได้ นะฮะ ของใครก็ได้ นักปราชญ์มีเยอะแยะเลยให้ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเนี่ยได้มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลง่ายๆบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ฟาร์มทำ สวนครัวหรือไม่ได้มันแค่ง่ายนิดเดียว เอาหัวละพามาปักลงเท่านั้นก็งอกแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น ฟาร์มรู้เหล่านี้นะฮะควรที่จะ ถ่ายทอด ไปสู่ผู้ที่อยู่บ้านผู้ที่ปลดเกษียณคนที่หยุดเสาร์อาทิตย์ จะเกิดแรงบันดาลใจที่ลุงอ๊อดพูดอย่างนี้ได้เพราะประสบการณ์จากที่ลุงอ๊อดไปบรรยายในสถานที่ต่างๆก็ไปบรรยายมา60กว่าที่แล้วนะฮะ แล้วก็มีคิวเร็วๆนี้ก็มีคิวจะต้องบรรยายอีกประมาณ12ที่นะครับ ครับสำหรับเรื่องราวที่ลุงอ๊อดทดลองคิดค้นศึกษา มีหลายวิธี 1. ศึกดูจากผู้อื่น 2. พบด้วยตัวเอง 3. ดูแล้วนำมาประยุกต์แก้ไขจุดบกพร่อง 4. ต่อยอดให้เกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเรื่องราวเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยอย่างเช่น การปลูกพืชในกระถางแบบไม่เจาะรูที่ก้นทำให้มีผล ในการที่จะ ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ ได้ ออกดอกออกผลในกระถางใบนิดเดียวนะครับการปลูกพืช ในกระถางแบบเจาะรูที่ก้นและปล่อยรากลงดิน แบบลงแบบสนามหญ้าสนามฟุตบอลเต็มรูปแบบ โดยที่ไม่ต้องไปขุดดิน โดยที่ไม่ต้องไปดายหญ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการทดลอง สำหรับในการทดลองตัวนี้ได้ทดลองเมื่อ7ปีที่แล้วก็มีหลักฐานอยู่ใน YouTube เมื่อ7ปีที่แล้วนะ YouTube พิมพ์คำว่า กระถางร้อยกระถางพอเพียง100กระถาง นะฮะ ได้ทำการทดลองการปลูกพืชในถังที่มีน้ำหนักเบาคือถังสีนะครับวางสองข้างถนนหน้าบ้านสองหลังของลุงอ๊อด เพราะว่าบ้านลุงอ๊อดอยู่ในจุดริมถนนสายเมนใกล้ถนนบรมราชชนนีเพียง400เมตรผู้คนผ่านไปมาหน้าบ้านตลอดเวลาทำให้สามารถโชว์ผลงานของตัวเองได้ ผลงานครั้งนั้น100กระถางก็ปลูกพืช100ชนิด แล้วในระหว่างที่กำลังทดลองนั้นก็มีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลในขณะนั้นนะฮะ ก็ ผ่านมาพอดีก็ไม่เห็นผลการทดลองนี้ ก็ลงมาถามลุงอ๊อดว่าเป็นใครมาทำอะไรยังไง พอทราบข่าว ท่านก็เชิญลุงอ๊อดไปเป็นวิทยากรที่มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงอ๊อดไปบรรยายที่ห้องประชุมใหญ่ในมหาวิทยาลัยมหิดลแรงบันดาลใจในวันนั้นท่านอธิการบดีตั้งวันนั้นให้เป็นวันสำนักงานสีเขียวสวนผักหรรษาด่านฟ้าทานได้เป็นโครงการฉับพลันในวันนั้นทำให้เกิดเป็นโครงการปลูกต้นไม้ในภาชนะเหลือใช้บนด่านฟ้าของมหาวิทยาลัยมหิดลในบัดนั้นเป็นต้นมานะครับ และแรงบันดาลใจในวันนั้นมีบุคลากรของทางมหาวิทยาลัยมหิดล มาฟังหลายท่าน หลังจากฟังเสร็จเขาก็มาสัมภาษณ์ลุงอ๊อดหลังจากลงมาบนเวที เสียงสะท้อนที่บอกว่าหนูอยากจะกลับบ้าน อยู่อย่างเนี้ยค่าใช้จ่ายสูง ไม่มีความสุข เท่า กลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อกับแม่หนูจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับไปบ้านนอก ถ้ามีโอกาสหนูจะนำพริกที่อยู่ในครัวหนูจะนำหัวกระชายมาปลูกหนูจะนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ใช้กิ่งปักที่ลุงอ๊อดสอนต่างๆเนี่ย สุขภาพพ่อแม่ก็จะดีขึ้น หนูขอบคุณลุงอ๊อดมากที่มาจุดประกาย ครั้งนั้นล่ะครับ เป็นสิ่งที่บอกลุงอ๊อดว่า อย่าหยุด ทำดีแล้วขอให้ทำต่อไป และจากวันนั้น มาถึงวันนี้ก็ 7 ปีฮะจากมหาลัยมหิดลวันนั้น7 ปีก็ไปบรรยายมาแล้ว60 สถานที่ความรู้ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ก็เพิ่มมากขึ้นตามประสบการณ์ที่ทดลองอย่างเช่นจุลินทรีย์กาวปวกแก้แล้วแก้อีกแก้เป็น10 รอบสุดท้ายจึงได้ วิธีการที่จะกำจัดขยะ ไม่ว่าจะร้านอาหารจากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยจากครัวเรือนในปริมาณมากขนาดไหนก็ กำจัดได้หมด เพราะว่า ปัญหาเรื่องการลดปริมาณขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่ค้างคามานานเหลือเกินลุงอ๊อดจึงไปพบตัวจุลินทรีย์จาปวกซึ่ง หรือเขาเรียกว่าเชื้อไมโครไลซาซึ่งจะเอาไว้อธิบายตอนต่อไปหรือประมาณตอนที่58นะฮะถ้าไปชมในตอนที่58ก็ได้พิมพ์คำว่าลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนนะครับตอนที่58บรรยายเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์จาปวกหรือเชื้อไมโครไลซาที่จะกำจัดใบไม้หรือเศษอาหาร เรียกว่าเป็นการทดลองที่ล่าสุด ทดลองหลายรูปแบบครับ และสิ่งที่ลุงอ๊อดทดลองศึกษา ก็ยังมีหลายอย่างนะครับอย่างเช่นการไม่ทิ้งน้ำจากครัวเรือนเลย อย่างเช่นน้ำล้างมือน้ำล้างหน้าน้ำแปรงฟันน้ำจาก อ่างล้างจานน้ำจากเครื่องซักผ้าน้ำหยดจากแอร์เป็นต้นอันนี้ก็มีอยู่ใน YouTube แล้วนะครับ ผลการทดลองลุงอ๊อดยังมีในเรื่องของการผลิตปุ๋ยเองในเรื่องของการทำอย่างไรให้พืชติดดอกออกผลทำยังไงไม่ให้พืชเกิดปัญหารากเน่าการปลูกพืชในแก้วการปลูกสลัดการปลูกผัก ทำเป็นอาชีพเป็นธุรกิจได้อย่างไรเช่นการทดลองปลูกผักสลัด 1,000 แก้วในถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆเรื่องนี้มีอยู่ใน YouTube แล้วนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนใบไม้ให้กลายเป็นดินการไม่เผาใบไม้เรื่องของการแก้ปัญหามลภาวะ PM ใช่ไหมลุง PM อะไรนะ 2.5 พอถึงช่วงหน้าหนาวพวกช่วงเผานาเผาใบไม้เผาอะไรตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ก็ เอาความรู้เหล่านั้นน่ะมาแก้ปัญหา จนพบวิธีการแก้ปัญหา ครบวงจรเลยไม่ว่าจะมีใบไม้มากขนาดไหน เราสามารถ จัดการให้กลายเป็นปุ๋ยดินได้หมดเลยโดยไม่ต้องทิ้งแผ่นดินเราจะสูงขึ้นถ้าเรารู้วิธีเพิ่มปริมาณดินในบ้านเรา ดีไหมครับ และเรื่องราวต่างๆในเรื่องของการไม่ทิ้งน้ำเสีย ลงสู่แหล่งชุมชน ก็เนื่องมาจาก เมื่อการประชุมที่เมืองไม้ซึ่งมีหลายฝ่ายเข้าร่วมประชุมเช่นในอำเภอนครชัยศรีกอรมนกรมเช่าท่ากรมชลประทาน ประปา ผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารริมแม่น้ำท่าจีนเป็น10ราย โอ้หลายฝ่ายเข้ามาประชุมและในวันนั้นลุงอ๊อดได้แสดงวิสัยทัศน์ในเรื่องของการ อนุรักษ์รักษาแม่น้ำท่าจีนของเราไว้ เพื่อให้ลูกหลาน เพราะว่าเคยเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียแล้ว ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะว่านับวันประชาชนพลเรือนก็จะมีมากขึ้น และมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำคลอง ลงสู่แม่น้ำท่าจีน ก็เลยมีการคิดวิธีการที่จะ ไม่ปล่อยน้ำเสียเอาง่ายๆตัวเราก่อน ไม่ปล่อยน้ำเสียตามบ้านเรือนลงสู่แหล่งชุมชนทำอย่างไร ก็ได้ทำเป็น YouTube อธิบายทุกอย่างหมดเลย ล่าสุดเนี่ยแม้กระทั่งน้ำล้างหม้อข้าว <laughs> น้ำล้างหม้อข้าวเอาไปเป็นน้ำของอาหารของจุลินทรีย์จาปลวกได้ เรียกว่าบ้านน้องออสเนี่ยน้ำ 100% ทุกหยด ไม่ปล่อยทิ้งเลย ล่าสุดน้ำฉี่ไม่ต้องทิ้งแล้วนะฮะ จุลินทรีย์จาปลวกกำจัดกลิ่นเหม็นเปลี่ยนน้ำฉี่ให้เป็นน้ำปุ๋ยได้ นะครับ ก็ไว้ศึกษาทดลองและเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ต่อไปนะครับ สำหรับการทำสื่อการอธิบายผลงานของลุงอ๊อดครั้งแรกก็เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ในเรื่องของกระถางพอเพียง100กระถางนะครับ หลังจากนั้นมาลุงอ๊อดก็ทำ YouTube อีกหลายอย่างหลายเรื่อง โดยมีภาพผลการทดลองการปลูกสวนครัวรู้กินได้ก็ประมาณ 4,000 กว่าภาพเลยนะฮะแต่ทีเนี้ยลุงอ๊อดทำ YouTube ยังไม่ค่อยเข้าใจทำสเปะสปะเพื่อนทำให้จ้างเขาทำบ้าง ตัวเองทำบ้าง เพิ่งจะมารู้สึกตัว <laughs> ในปีนี้เองว่า YouTube ของลุงอ๊อดเนี่ยนะครับเวลาไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆเนี่ยบอกให้เขาชมใน YouTube แต่ YouTube มีมากมายหลายอย่างเหลือเกิน ผู้ที่ชมจะไปชมตรงไหนล่ะ เพิ่งได้รู้สึกตัวนั่นเองว่าเราควรจะใส่เป็นตอนหรือ EP 1 EP 2 EP 3 จึงพยายามรวบรวมผลงานของตัวเอง นำมาใส่ใน YouTube ให้เป็นลักษณะ ตอน 1 ถึงตอน 2 ตอนนี้ตอนที่ 60 นะครับ ตอนที่ล่าสุดนี่ฮะเมื่อวานเนี่ยทำตอนที่ 60 ส่วนที่ท่านกำลังชมอยู่เนี่ยก็จะไปลงตอนที่คุยกับ สมาชิกว่าจะทำตอนที่ 59 สรุปว่าล่าสุดนี้ มีผลงานทางด้าน YouTube ตอนที่ 60 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลุงอ๊อดไปบรรยายตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะ ผู้ฟังเนี่ยฟังครั้งเดียว เนื่องจากเนื้อหาสาระมีเยอะ หลายๆท่านเวลาลุงอ๊อดบรรยายเสร็จจบเสร็จไม่ยอมกลับเดินเข้ามาถาม ว่าไอ้ฟาร์มเขายังไม่เข้าใจดีบางครั้งบางคน ยังค้างคาใจเรื่องเอาเช่นเอาหัวปีมาทำยังไงทำให้ มะม่วงติดดอกออกผลอะไรเงี้ยต่างๆมากมายเคล็ดลับต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปนี้เวลาลุงอ๊อดไปบรรยายสถานที่ต่างๆเมื่อพูดถึงจุดไหน ก็จะบอก ให้กับผู้ฟังเข้าไปติดตามชมใน YouTube ตอนที่เท่าไหร่ ท่านก็จะสามารถย้อนกลับไปดูซ้ำให้เห็นของจริงๆ ทำให้ไอ้ บางครั้ง มีโทรศัพท์เข้ามาบางครั้งเพื่อนชวนคุยข้างๆบางครั้งอาจจะไม่ครบถ้วน ทีนี้ YouTube ลุงอ๊อดมีตอนแล้วฮะ แต่ลุงอ๊อดยังไม่ได้ถูกตอน <laughs> YouTube มีเป็นตอนแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายหน่อยในการที่จะบรรยายเช่นบรรยายเรื่องจุลินทรีย์จาวปลวกทุกท่านไปชมเลยนะครับ ตอนที่58ลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนตอนที่58ครับไปชมเรื่องการปลูกพืชในแก้ว ชมตอนที่เท่าไหร่ การปักกิ่งปักปูดมะนาว โดยที่ไม่ใช่ระบบตอนปักแล้วทำยังไงตอนที่เท่าไหร่ การปลูก ไอ้นี่ก็ต้นอะไรลุงเนี่ย กระท่อม เช่น การปลูกกระท่อม โดยที่ไม่ต้องใช้เมล็ดสำเร็จแล้วครับ โอ้โห แตกยอดออกรากออกผลแล้วนะครับ เดี๋ยวโชว์ก่อน ทดลองวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 เวลา 19 นาฬิกา นี่ก็ สำเร็จแล้วนะครับ สรุปว่า กระท่อม ลุงอ๊อดทำได้แล้วเดี๋ยวไว้อธิบายตอนที่เท่าไหร่ว่าอีกทีครับ และสำหรับวันนี้ลุงอ๊อดจะอธิบายเรื่องดิน เราใช้ดินแบบไหน ปลูกต้นไม้ ใช้ดินอย่างไร ทำยังไงถึงจะเอาสิ่งที่อยู่รอบตัวได้รอบตัวของเราเนี่ยมาประยุกต์ใช้และสิ่งที่เราใช้เนี่ยมันจะมีผลได้ผลเสียอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายในเรื่องของการนำดินมาปลูก พืช รอบๆบ้านได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ครับและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมกับลุงชัยยะนะครับลูกมือผมนั่นเอง เรา ได้ทำตามสัญญาว่าวันนี้จะอธิบาย การปลูกชมพู่มะเหมี่ยวในแก้ว ซึ่งมีตัวอย่าง ให้เห็นอยู่ว่าลุงอ๊อดทดลองปลูกชมพู่มะเหมี่ยว แขวนไว้เต็มข้างหลังผมนะฮะที่เห็นเนี่ยอายุ1 ปี ทำได้อย่างไรก็มันง่ายมากเลยนะฮะลูกมะพู่มะเหมี่ยวเนี่ยเวลากินไปแล้วเหลือแต่เม็ด เราทำให้มันงอกยังไงหรือว่ามะเหมี่ยวเต็มต้นร่วงลงมาก็งอกแล้วนำมาปลูกในแก้วแล้วมันขึ้นมาเป็นอาชีพได้เลยเพราะฉะนั้นชมพู่มะเหมี่ยวต้นหนึ่งอ่ะมีกี่พันลูกฮะคิดดูนะฮะมีกี่พันเมล็ดเราสามารถเพาะพันธุ์ของชมพู่มะเหมี่ยวในแก้วหรือพืชต่างๆลงในแก้ว แล้วส่งขายเป็นอาชีพเลยแล้วที่สำคัญแก้วของเราไม่เจาะรูนะฮะไม่เจาะรูเลยสักรูประหยัดน้ำด้วยโตเร็วด้วยเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ครับสำหรับ การทดลองปลูกพืชในกระถางแบบเก็บน้ำที่ก้นกระถางนะฮะก็มีผลงานหลายด้านให้ชมอย่างเช่นล่าสุดกำลังทดลองปลูกมะพร้าวตอนนี้อายุ2 ปีแล้วในกระป๋องนิดเดียวทีนี้ผลการทดลองเนี้ย มันยังไม่สำลิดผล ลุงอ๊อดจะพยายามเก็บข้อมูลแล้วมาอธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่เราคิดไม่ถึง มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะอะไรทำไมมะพร้าวมันปรับตัวรากให้เล็กนิดเดียวแต่ว่าปล่อยให้ใบออกใหญ่โตออกได้ มันขึ้นอยู่กับอะไรทำไมส้มโอไม่น่าเชื่อถึงออกลูก3 ปีแล้วในถังพลาสติก แม้กระทั่งต้นกล้วย ตอนแต่ก่อนลุงอ๊อดทำสวนครัวรู้ได้ในเรื่องของปลูกต้นลำไยปลูกต้นส้มโอปลูกผลไม้มะม่วงในกระถางสำเร็จ ก็มี พิธีกรนักข่าวชื่อทิดมั่น เกษตรอารมณ์ขัน ทิดมั่นเกษตรอารมณ์ขันเขามา ทำรายการทีวีที่บ้านลุงอ๊อด แล้วเขาบอกว่าสักวันหนึ่งลุงอ๊อดจะปลูกต้นกล้วยในกระป๋องได้ตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับ หลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเก็บน้ำไว้ด้านข้างเพื่อชะลอการไหลของน้ำให้พืชได้ดูดกินน้ำในเวลาอันเหมาะสมทำให้ประหยัดน้ำ 100% และไม่สูญเสียแร่ธาตุรากก็ไม่เน่าเพราะไม่ทันจะเน่ากล้วยกินหมดซะก่อนและตอนนี้กล้วยสามารถปลูกในกระป๋องได้สำเร็จแล้วครับ2กระถาง3เครือเข้าไปชมใน YouTube นะครับลุงอ๊อดจะพยายามจัดเป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ให้ ลำไยส้มโอชมพู่อะไรตัวนี้อะไรผลไม้รากไม้เพราะนั้นจะไม่เหงาอีกต่อไป เรามาเพลิดเพลินกับการมีรายได้กับการมีอาหารบริโภคที่ปราศจากสารพิษเพราะทุกวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าในท้องตลาดที่เราซื้อมาบริโภคกันเนี่ย ปนเปื้อนสารพิษหรือเปล่า เอาเป็นว่าเมื่อสมัยเด็กๆแล้วกันนะลุงอ๊อดเคยผ่านสวนผักนะครับ แล้วก็เห็นว่าชาวสวนน่ะเขาฉีดยาฆ่าแมลงเขาอย่างหนักกลิ่นแรงมากเลยต้องเดินหนีเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตัดขายไปแล้ว ผักเหล่านั้นน่ะไปอยู่ในท้องใครก็ไม่ทราบหรือว่าจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย รักสุขภาพ หันมาสนใจในเรื่องของเกษตรครัวเรือนกันนะครับ ที่เราจะมาปลูก ต้นมะเหมี่ยวในแก้วกันแล้วครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ผสมดินกันอย่างไรเมื่อสักครู่นี้ลุงอ๊อดอธิบายเรื่องคุณสมบัติของอุปกรณ์ที่จะมาผสมดินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูขั้นตอนต่อไปแก้วเนี่ยแก้วลุงอ๊อดใช้ซ้ำแล้วแก้วใช้แบบไหนคุณลุงเจาะรูแบบนี้นะครับเจาะรูด้านข้างเพื่อเก็บน้ำไว้ที่ก้นกระถางหน่อยนึงเพื่อให้พืชได้มีโอกาสได้ดูดกินในเวลาอันเหมาะสมนะครับทีนี้เราได้กระบะผสมดินแล้วนะครับอ้าวเทดินใบก้ามปูไปลุงนี่ ลุงเทใบดินใบก้ามปูลงไปตรงนี้นะครับ อธิบายแล้วนะครับทำไมลุงอ๊อดชอบดินใบก้ามปู เพราะเขามีความเป็นดินสูง ใช้ไปเท่าไหร่ก็ไม่ยุบตัว นะฮะ เทหมดเลยครับอันดับหนึ่งครับที่สองอ่ะเอา แกบดิบผสมลุง เอาแกบดิบมาผสมผ่านการหมักแล้ว แกบดิบนะครับ แกบดิบนะครับ ครับผม ลุงชัยยะเอาแกบดิบผสมมากน้อยก็ใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงพอแล้วครับ ตัวที่สามเป็นอะไรดีตัวที่สามก็คือดินจากเศษอาหารลุง เอานี่ตักดีไหมครับสักหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะเลย หรือเทก็ได้นะนะครับดินจากเศษอาหารลงไปแล้วโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วมั้งลุงเนาะ
อีกนิด
พอแล้วครับเอาอะไรใส่อีกล่ะเอาขี้วัวหน่อยลงขี้วัวหน่อยนึงแหมปรุงให้อร่อยไปเลย ขี้วัว นะครับ ขี้วัวอีกหน่อย ครับเสร็จแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากันนะครับ ผสมคลุกเคล้ากันเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวตั้งต้นด้วยอะไรครับด้วยดินไปข้ามปูส่วนโจทย์ของมันน่ะขึ้นอยู่กับเรามีอะไรนะครับ เรามีอะไรมีตัวที่ทำให้ดินไม่แน่นนะฮะมีตัวทำให้เป็นอาหารของพืชอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราปลูกในภาชนะเล็กหรือใหญ่นะครับถ้าในภาชนะใหญ่แล้วก็ผสม มะพร้าวสับลงไปหรือลักษณะเราจะปลูกผักที่หว่านเมล็ดทำไมรู้ไหมครับเราก็ต้องใส่ขุยมะพร้าวด้านบนนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เอาละครับผสมแล้วใช่ไหมครับต่อไปนี้ก็เป็นการตวงใส่แก้วนะครับเดี๋ยวให้ลุงชัยยะนะครับ ตวงใส่แก้วเลยนะครับ ทำแบบขายของเลยฮะสนุกสนุก ตวงใส่แก้วไปเลย แก้วละสัก2อันนะครับ แก้วละสัก2เราไม่ต้องใส่ดินเยอะแล้วเพราะรากเขายังไม่เรียนออกเราใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียงฮะมันมีเหตุผลไหมเราจะใส่ดินเยอะ เราใส่ดินพอสมควรแล้วเราก็ใส่เมล็ดของ ชมพู่มะเหมี่ยวลงไป แล้วพอเวลาชมพู่มะเหมี่ยวออกรากขึ้นมาเราค่อยเติมดินดีกว่าไหมครับ ดีกว่าเราไปใส่ดินเยอะๆเลย มันไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องใช่ไหมครับใส่ดินพอสมควร และที่สำคัญแก้วใบนี้เจาะรูด้านข้างนะฮะยังไงน้ำก็ไม่ท่วมมาถึงเมล็ดของชมพู่มะเหมี่ยวแน่นอนแต่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ ผมว่าใส่ให้หมดกระบะไปเลยเท่าๆกันนะลุงนะไหนๆแล้วก็ นะครับ สารอาหารเรามีเพียบพร้อมเพราะฉะนั้นดินเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะไม่ใช่อาหารของพืชอย่างเต็มร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ดินหรือการรดน้ำเนี่ยต้องมีคำว่าพอประมาณนะครับเวลาเรารดน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ดูว่าอุ้ยต้นนิดเดียวทำไมเราไปรดซะเยอะไม่ไหลออกก็ค้างมากเกินไปบางทีปัญหารากเน่าต่างๆก็เกิดจากที่เราสนุกกับการรดน้ำเข้าไปรดเข้าไปคิดว่าเขายิ่งกินยิ่งโตไม่ใช่หรอกครับ รากเขาก็เหมือนจมูกเราต้องหายใจ ลดแต่พอสมควรเรามีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ นะเราต้องเอามาประยุกต์ใช้กับ พืชแต่ละชนิดนี่คุณสมบัติไม่เหมือนกันชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำเป็นพืชที่ทนน้ำเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเจาะรูเลยนะครับแต่ต่อช่วงที่เขาจะงอกเนี่ยนะฮะ เราไม่ควรให้มีน้ำขัง นะครับเราเอาเหตุผลมาใช้ปั๊บพอลงมือปลูกอะไรมันจะเป็นเรื่องที่เราเข้าใจแล้วว่า ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันจะเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ลุงชยะก็ใส่อุปกรณ์ไปหมดแล้วใช่ไหมครับนี่ดินแค่นี้พอฮะไม่จำเป็นต้องใส่ดินเยอะเดี๋ยวมันออกรากเราเติมดินอีกทีเท่านี้แหละมันจะมีความมั่นคงทางเรื่องอาหาร ครับเสร็จแล้วทำไงรู้ไหมครับนำ นี่เลยครับชมพู่มะเหมี่ยวกินไปแล้วเหลือแต่เม็ด <laughs> หรืออย่างนี้ก็ใส่ได้หมดเลยฮะฟั่มลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็ออกรากเองครับ วางไปเฉยๆไม่ต้องกดก็ได้ครับวางลงไปตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยฟั่มลงไปตามแก้วต่างๆนะครับ ลุงอ๊อดจะพอไว้แจกเดี๋ยวใครมาเจอใครหรือว่าไปบรรยายที่ไหนก็จะเอาชมพู่มะเหมี่ยวสายพันธุ์นี้เอาไปแจก กันอย่างทั่วถึง โลกเรา จะเขียวขึ้น เมื่อต้นไม้มากขึ้น โลกจะเย็นลงเมื่อต้นไม้มากขึ้นต้องคำนี้นะครับโลกจะเย็นลงเมื่อต้นไม้มากขึ้น โลกจะเย็นลงเมื่อชมพู่มะเหมี่ยวมากขึ้น เมื่อขนุนมากขึ้นลุงผมว่าใส่2 เม็ดไปเลยลุง ต้นคู่ไปเลยนะ <laughs> ต้นคู่ไปเลยเม็ดมีเยอะจะไปเสียดายนะ วันนี้ปลูกกระบะหนึ่งพรุ่งนี้อีกกระบะหนึ่งอู้หู ดีไม่ดีวันข้างหน้าลุงอ๊อดอาจจะ มีอาชีพ <laughs> ขายต้นไม้ในแก้ว ทำไมต้นไม้ในแก้วหนึ่งแก้วทิ้งแล้วไม่ได้ซื้อมากระถางซื้อเขา สองดินเศษอาหารก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ สามเม็ดชมพู่มะเหมี่ยวก็ไม่ได้ซื้อมาเนี่ยบางอันเริ่มงอกเลยไหมฮะก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำไงรู้ไหมครับ นี่เอาแกบดิบโรยทับข้างบนเพราะมีน้ำหนักเบาลุงแกบดิบนี้นะครับโรยทับข้างบนเลย นี่ไม่ใช่แกบหมักแกบดิบไม่ใช้เด็ดขาดโทษทีครับแกบที่หมักแล้วใช้มือดีกว่ามั้งลุงแล้วโรยโรยโรย โรยเพื่อคลุมตัวเขาไว้ คลุมแก้วไว้ พอโอเคครับ โอเคครับ ครบถ้วนหรือยังครับครบถ้วนแล้วส่งฝักบัวให้ผมเลยเดี๋ยวผมจะรดน้ำแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับตั้งในที่ร่มลำไรเดี๋ยวเขาจะงอกมานะลุงหยิบฝักบัวให้ผมนะครับลุงชัยยะนี่ไปไหนไปกันเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนกันดีเนี่ยรดไป เดี๋ยวฝักบัวรดอ่อนๆพอแค่นี้พอครับแค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ เอาเหตุผลมาใช้รดเยอะทำไมครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับเวลาเขาโตแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมผู้มะเหมี่ยวที่ร่วงหล่น นะครับก็จะกลายมาเป็น นี่ครับ เป็นม่านชมพู่มะเหมี่ยว ที่ล่มลื่น เย็นสบายตาด้วยสีเขียว โลกจะเย็นลง เมื่อต้นไม้มากขึ้น จะปลูกอะไร เอาที่สบายใจแล้วกันครับ ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับเพื่อให้ชมพู่มะเหมี่ยวงอกไปอย่างดีนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศร้อนนะครับก็ปิดฝาด้วยนี่นะครับ เพราะฝาเราได้แถมฟรีมาไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ ก็ปิดฝาทำให้แสงเข้าได้ และพืชไม่สูญเสียความชุ่มชื้นนะครับปิดให้ทั่วทุกแก้วนะครับตามนี้เลยแล้วคอยดูเขางอกง่ายๆแค่นี้นะครับ